สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักจะมาแชร์วิธีเปิดฝาขวดสูญญากาศแบบนี้นะคะ ที่เป็นฝาเกลียวค่ะ อันนี้ลักซื้อแยมมาค่ะ แต่ว่าปัญหาคือมันเปิดฝายากค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ หมุนยังไงมันก็แน่นค่ะ มันเปิดไม่ออก เนี่ยค่ะ ก็จะมีวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะมาแนะนำกันค่ะ คือเราจะใช้ช้อนนะคะ หรือว่าถ้าใครหาอะไรได้นะคะ ก็จะเป็นไม้เป็นมีด หรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่มันสามารถที่จะเคาะได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเคาะอย่างนี้นะคะ เคาะอย่างนี้ค่ะ เคาะเฉียงๆอย่างนี้นะคะ ก็จะง่ายเนาะ เนี่ยค่ะ เฉียงอย่างนี้นะ นะคะ ก็คือให้เขารอบขวดนะคะ แล้วเรามาลอง โอ้โห เสียงหมา ลองเปิดกันนี่นะคะ นี่ ง่ายง่ายเลย ง่ายเลย นี่นะคะ ได้ยินเสียงหลักไหมคะ ได้ยินแต่เสียงหมา <laughs> นี่นะคะ ง่ายมาก นี่นะคะ นั่นคือขวดใหม่ที่เราซื้อมาแล้วมันจะแน่น เนี่ยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่นำมาฝากกัน แล้วก็มีอีก คือขวดเครื่องดื่มเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย มันก็แน่น แต่ไม่ได้ใช้วิธีเคาะนะคะ เราจะใช้ตัวช่วยตัวอื่นค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ หนังยางเนาะ เราจะใช้หนังยางนะคะ รัดไปที่ฝาค่ะ ที่ฝาขวด รัดตรงกลางนะคะ ตรงกลางฝาขวด แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปิด เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันจะทำให้มือเราไม่ลื่น นี่ ง่ายไหมคะ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะ มันไม่ค่อยมีแรงค่ะ เปิดไม่ค่อยออก ก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ใช้ได้กับขวดยาหรือว่าขวดวิตามินซี ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่เป็นฝาเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้วิธีเคาะค่ะ เคาะนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เราไปก่อน สวัสดีค่ะ